สวัสดีครับ ก็ จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คือจะนำเสนอขลุ่ยแฟนซีขลุ่ยแฟนซีคือขลุ่ยอะไร คือขลุ่ยปกตินี่แหละครับ แต่เราเอาไปประกอบกับ วัสดุสิ่งอื่นนะครับ เพื่อให้เกิด ดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือขลุ่ยจอบ นะครับ คือขลุ่ยจอบ เป็นขลุ่ยที่เป่าได้จริงนะครับ เป็นคีย์ B flat Inno นะครับ มันก็น่ารักดีนะครับ ซึ่งลักษณะอย่างนี้เราก็คงไม่ได้ไปใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นลักษณะของแฟนซีนะครับ เราสามารถถือว่าเป็นฐานตั้งขลุ่ยก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นขลุ่ยคีย์ B flat นะครับ อินโนอินโนครบเลย อันนี้คือ B flat นะครับ เป็นขลุ่ยแฟนซีที่ผมได้ทำขึ้นมา แล้วหลายคนก็ยังคาใจเกี่ยวกับ ขลุ่ย อันนี้ก็ขลุ่ยเหมือนกันนะครับ เป็นที่โกยขยะ สำหรับขลุ่ยเจ้านี้นะครับ ผมเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ ผมแกะสติกเกอร์ออกไปแล้วนะครับ ขลุ่ยของทางโคราชนะครับ ขลุ่ยเทพลูกทุ่ง ผมแกะเทพลูกทุ่งออกไปแล้ว เพราะว่าขลุ่ยเราเนี้ยมันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยมาคิดว่าเอามาทำเป็น ขลุ่ยที่ตักขยะดีกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมแก้ไขให้แล้วจะสังเกตเห็นรูนี้ไหมครับ ของเดิมเนี่ยเขาไม่มีรูนี้ ผมได้ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับขลุ่ยแล้วนี้ก็สามารถจะ กลับมาใช้งานได้ปกติและมีอินโนนะครับสำหรับท่านใดที่มีขลุ่ยของค่ายนี้แล้วเพี้ยนนะครับ ส่งมาให้ผมแก้ได้แต่ผมคิดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าเจ้าสำนักแก้ไม่ได้ครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมเป่าให้ดูนะครับ ดูอินโนนะครับ เห็นไหมฮะ เล่นง่ายไปเลยนะครับ แล้วอินโนมี แล้วที่สำคัญดูไฟล์ sharp นะครับ ที่ขลุ่ยเจ้านี้เขาล้นมาตลอด นะครับ ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราได้แก้ไขในชุดของ รูจูนเสียง จริงๆแล้วเนี่ย การแก้ไขไฟล์ sharp เนี่ย มันต้องแก้ไขทั้งระบบ นะครับ ต้องแก้ไขทั้งระบบ แต่ตอนนี้ผมเซตให้เกิดอินโนขึ้นมาก่อนก็แล้วกันนะครับ ขลุ่ยเหล่านี้ก็เลยเกิดอินโน ฉะนั้นใครที่มีขลุ่ยลักษณะของขลุ่ยแบบนี้นะครับ ถ้ามันเพี้ยนมันแก้ไขไม่ได้ ส่งมาแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าผมต้องตอบนิดนึงว่าไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่ามันผิดมาตั้งแต่ระบบแล้ว นะครับ ผิดมาตั้งแต่ระบบแล้ว พอระบบมันเพี้ยนเนี่ยมันก็จะเพี้ยน ดูสังเกตอย่างซอลลาทีนะครับ octave ต่ำ พอ octave สูง เห็นไหมฮะ มันกลายเป็นแต่แรกสูงขึ้นไป เห็นไหมคือนี่มันคือลักษณะของสัดส่วนที่มันผิดผิดมากๆนะครับผมก็เลยเอามาทำเป็นขลุ่ยขยะซะนะครับเอาไว้เป่าขำๆแต่ก็แก้ไขในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่เต็มร้อยนะครับใครอยากจะให้แก้ก็มานะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นำเสนอแค่ขลุ่ยแฟนซีนะครับผมจะทำอีกรูปและรูปแบบอีกหลายอย่างนะครับก็ลองดูลองดูติดตามกันนะครับในส่วนที่เป็นวิชาการผมก็ทำในส่วนที่จะเป็นการสนุกสนานนะครับน่ารักน่ารักเราก็ทำขึ้นมานะครับมีช่างขลุ่ยหลายคนหลังจากดูคลิปผมไปเนี่ยก็ติดต่อมาหลังไมค์เยอะแล้วก็พูดถึงสรรพคุณของความรู้ที่เขาได้เกิดขึ้นได้รับเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเนี่ยหลงทางกันมานานมันเป็นอะไรสิ่งที่เขาได้เชื่อถือได้เห็นและคิดว่ามันแตกต่างกันไปอย่างไรก็ดีใจนะครับที่ทำให้ช่างหลายๆคนหูตาสว่างแล้วก็ไม่เป็นเหยื่อนะครับไม่ถูก พวกช่างลวงโลกหลอกนะครับต้องบอกเลยว่าช่างลวงโลกเนี่ยมันหลอกไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นั้นนะครับจะโชว์ขลุ่ยแฟนซี นะครับ โชว์ขลุ่ยแฟนซี โอเคครับ